สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับ episode นี้หวานมีข่าวมาอัปเดตนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยช่วงนี้เป็นหวัดนะคะ เสียงจะมีความอู้อี้นิดนึงนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ Blocking the Sky ค่ะ ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เป็นแนวแบบจีน costume โบราณ แนววิชายุทธดราม่าแฟนตาซีค่ะนำแสดงโดยนะคะนางเอกคือคุณจูฉุยตัน แล้วก็พระเอกคือคุณอินเจิ้งนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ plan ถ่ายทำกันทั้งหมด 48 ตอนนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มเจ้าภาพโอ้โหร่วมกันค่ะ iQIYI แล้วก็ Tencent Video นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะ on air ทั้ง 2 แพลตฟอร์มให้คนไทยได้ดูกันนั่นก็คือ WeTV Thailand แล้วก็ iQIYI Thailand นะคะสำหรับบทของพระเอกนะคะ ก็ได้คุณอิงเจิ้งเนี่ยมารับบทเป็นตัวละครเย่ฝานค่ะ ส่วนนางเอกนะคะก็คือคุณจูฉีตันนะคะ สวยมากๆเรื่องนี้รับบทเป็นแม่นางจี้จือยั่วค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะที่มาที่ไปนี่โอ้โหดัดแปลงมาจากนวนิยายนะคะ IP ที่ใหญ่มากๆเลยเรื่อง Shading the Sky นะคะ ดังนั้นพอมันเป็นโปรเจกต์ว่าจะมีการสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เลยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากมาโดยตลอดค่ะ แม้ว่านะคะตอนนี้จะถ่ายทำเสร็จสิ้นไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ได้ license ในการ on air แล้วด้วยเรียกว่าใบอนุญาตในการ on air อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พวกเรารอแค่ว่าเมื่อไหร่นะเราจะได้ดูจริงๆนะคะ คือจะออกอากาศเมื่อไหร่ค่ะจริงๆแล้วเรื่องนี้เขาก็พยายามจะรักษานะคะ ให้มันรู้สึกว่าเป็นความลับอยู่ เพราะว่าอยากจะปล่อยเปิดตัวออกมาก็แบบให้ว้าวกันไปเลยนะคะ ดังนั้นแล้วก็จึงไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่ค่ะ แต่ที่หวานไปดูมานะคะ มีความน่าดูเป็นอย่างมากเลยอะ CG ของเขาเน้นๆเลยนะคะ เพื่อนๆมีท่านใดได้ดูตัวอย่างแล้วบ้างนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ ก็มีนักข่าวเขาก็ได้นำเอาโปสเตอร์นะคะ เป็นโปสเตอร์ชุดใหม่ของเรื่องนี้ออกมาแล้วก็สร้างความประหลาดใจนะคะ ให้กับเหล่าบรรดาชาวเน็ตมากๆค่ะ เพราะว่าก็คุณจูฉีตันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับนะคะ Blocking the Sky เนี่ยก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันเป๊ะๆเลยค่ะ โครงเรื่องที่เกี่ยวข้องนะคะ ยังเป็นไปตามจังหวะแล้วก็ตรรกะของโครงเรื่องเดิมอย่างเคร่งครัดนะคะณจุดนี้ก็คือมีการยืนยันมาจากฝ่ายของฝ่ายผลิตนะคะ ซึ่งพระเอกนะคะเย่ฝานแล้วก็เพื่อนๆของเขาเนี่ยจะถูกลากนะคะเข้าสู่ไอเป่ยโต Star Territory นะคะ ซึ่งเป็นดินแดนที่จะต้องมีการผจญภัยสุดๆเลยค่ะ ลึกลับมากๆนะคะ โดยมังกรเก้าหัวนะคะ แล้วจะต้องไปเหมือนกับว่าเราจะได้เห็นในรูปแบบของแฟนตาซีด้วย เพราะมีใน การฉากนะคะในนวนิยายต้นฉบับคือมันมีฉากของอวกาศด้วยนะคะอวกาศแล้วก็มีการฝึกอยู่ในมิติอื่นนะคะเอาง่ายๆไปฝึกเพื่อให้เข้มแข็งโดยเฉพาะตัวของพระเอกแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆนะคะไปฝึกการเป็นฮีโร่เป็นอัศวินค่ะเรื่องนี้นะคะจะแสดงถึงการผจญภัยเดินทางนะคะของกลุ่มของพวกเขาซึ่งโอ้โหบอกแล้วว่าใน IP นะคะที่เป็นนวนิยายต้นฉบับคือดังมากๆค่ะทำเงินได้เยอะสุดๆเลยนะคะคือมีคนเข้าไปอ่านเยอะนะคะสิ่งที่แฟนๆนิยายนะคะรอชมกันนั่นก็คือโอ้โหค่ะโครงเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆนะคะพอตอนอ่านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจินตนาการของเรามันไปแบบล้ำมากๆเลยนะคะไม่รู้ว่าในเวอร์ชันซีรีส์นั้นจะถ่ายทอดออกมาได้ครึ่งหนึ่งหรือเปล่าของจินตนาการผ่านทางโลกวรรณกรรมนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นโปรเจกต์ที่จะมีการนำไปนะคะ on air นะคะที่สถานีโทรทัศน์วิทยุนะคะของจีนแล้วก็อเมริกานะคะอันนี้ก็คือตามข่าวจาก 163.com Forum Entertainment ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ของซีรีส์จีนที่มีระดับที่สูงมากนะคะในแง่ของการผลิตที่เกี่ยวข้องรวมทั้งการนำเสนอเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆค่ะทางด้านของงานโฆษณาแล้วก็ทางฝ่ายผลิตนะคะเขาก็เขียนมาในทุกๆข่าวว่าเป็นซีรีส์จีนที่คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะณจุดนี้พวกเราก็ต้องรอดูกันนะคะว่าคุ้มค่าจริงหรือเปล่านะคะในส่วนของนักแสดงนะคะตัวละครเย่ฝานเนี่ยพระเอกรับบทโดยคุณอิงเจิ้งค่ะก็นับตั้งแต่ที่เดบิวต์เข้ามานะคะคุณอิงเจิ้งนี่ก็มาเรื่อยๆตามเส้นทางบันเทิงค่ะโดยเฉพาะผลงานนะคะที่เป็นแนวจีน costume โบราณส่วนใหญ่แหละก็มานะคะซึ่งถือได้ว่าเขาก็เป็นหน้าตาแบบคลาสสิกนะคะเป็นพระเอกในแนวหน้าตาคลาสสิกแมนๆนะคะเขานั้นมีความเข้าใจแล้วก็ตีบทบาทมีทักษะในการแสดงสูงมากแล้วก็มักจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ชมอยู่ตลอดเวลานะคะก็ตามข่าวนะคะคุณอิงเจิ้งนั้นจะไม่ใช้ stand-in ในการแสดงนะคะเพื่อนๆนะจุดนี้เราก็ต้องมารอดูกันแต่ถ้า ท่านใดที่ชอบแบบหล่อแบบไอดอลนะคะคุณอิงเจิ้งอาจจะไม่ใช่ผู้ชายในลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่หล่อแบบคลาสสิกอะหล่อแบบแมนแมนเหมือนกับคนโบราณอะ <laughs> คือเราจะมันบอกไม่ถูกอะอธิบายไม่ได้แต่เพื่อนๆต้องไปดูหน้าของคุณอินเจิ้งเองนะคะช่วงคางช่วงอะไรเงี้ยมันมีความคมแล้วก็ด้วยความที่เขาไม่ใช่คนผิวขาวแบบขาวจั๊วนะคะก็เลยจะเพิ่มความแมนๆให้เขาได้ค่ะแล้วถามว่าเขาอายุมากหรือยังเขาอยู่ในช่วงของวัยกลางคนแหละเพื่อนๆก็คือในช่วงของ30 ปลายๆนะคะแต่เอาเป็นว่าค่ะตรงนั้นก็ไม่ได้เกี่ยงอะไรนะคะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยงอะไรนะคะถ้าเกิดว่าสามารถจะแบบ แสดงออกมาได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกได้ว่าเขานั้นเป็นฮีโร่ของเรื่องค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเราก็จะเห็นแล้วว่า คุณอิงเจิ้งนะคะแต่งตัวอะไรออกมาทุกอย่างแล้วเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกของความเป็นฮีโร่ที่มีความแข็งแกร่งเพราะว่ากล้ามนะคะกล้ามของคุณอิงเจิ้งค่อนข้างจะใหญ่นั่นเองนะคะแต่ถ้าพูดถึงความเป็นไอดอลก็คงไม่ใช่คุณอิงเจิ้งนะคะความเป็นไอดอลก็คือแบบต้องแบบเพียวๆสูงๆแล้วก็เก๊กๆอะไรบ่อยๆเงี้ยก็คงไม่ใช่คุณอิงเจิ้งค่ะก็ถ้าเพื่อนๆจะถามว่าหล่อแบบแนวไอดอลนี่คือหล่อประมาณใครนะคะก็อย่างคุณจางหลิงเหอนะคะคุณเฉิงอี้อะไรเงี้ยก็เรียกว่าหล่อในแนวไอดอลเอาคุณหลิวอี้หนิงนะคะอันเนี้ยแนวไอดอลค่ะเอาละค่ะทีนี้นะคะเขานั้นก็เหมือนกับว่ามาปรากฏตัวในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ชาวเน็ตในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีการพูดถึงรูปร่างหน้าตาของเขานะคะว่าเขานี้โอ้ยทำไมมาเป็นพระเอกล่ะทำไมดูน่าเกลียดจังเลยนะคะนี่เป็นแบบปากเนาะปากแจ๋วของชาวเน็ตที่ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะดูแบบพระเอกแนวไอดอลไงพอได้ยินว่าคุณอิงเจิ้งจะมาเล่นในโปรเจกต์ใหญ่ของเรื่องนี้นะคะก็เลยทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็มุ่งเน้นไปที่ทักษะการแสดงของคุณอิงเจิ้งค่ะเพราะว่าเขามีรางวัลการันตีนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะจะไปเถียงกันทำไมโดยเฉพาะพวกเราคนไทยอยู่นอกจีนนะคะพวกเรารอชมแล้วกันค่ะมันเป็นแบบซีรีส์แนวแฟนตาซีวิชายุทธเน้นๆนะคะแล้วก็มี อยู่ในยุคของจีน costume โบราณแล้วก็มีการไปฝึก ในมิติอื่นๆนะคะถ้าในนิยายคือเขาใช้คำว่าอวกาศแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในซีรีส์คงไม่ใช้คำว่าอวกาศเนาะอาจจะใช้ตั้งชื่อเป็นมิติอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะกลุ่มของตัวเอกทั้งหมดนะคะก็คือหล่อเหลาทั้งกลุ่มเลยแล้วก็ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของใต้หล้าแห่งนี้ค่ะก็เอาเป็นว่านะคะเรื่องราวของคุณอิงเจิ้งที่จะมาเป็นฮีโร่ในเรื่องนี้ก็กำลังนะคะอยู่ใน ช่วงที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นแล้วนะคะเพราะรอวัน on air เท่านั้นเองนะคะทีนี้ค่ะมาดูนางเอกกันบ้างนะคะนางเอกนั้นคุณจูฉุยตันนะคะได้รับการยอมรับว่างดงามค่ะเธอนั้นสวยนะคะนี่แหละนางเอกในแนวไอดอลนะคะสวยทุกมุมมองนะคะแล้วก็พอแต่งตัวในชุดจีน costume โบราณแล้วโอ้โหเราก็เห็นเธอสวยทุกเรื่องนะคะรูปร่างหน้าตามีความแบบรูปร่างดีอะตัวบางๆแล้วก็หน้าตามีความจมูกกับปากเชิดๆรั้นๆนะคะซึ่งจะเป็นในแนวที่คนจีนเขาจะชอบแนวนางเอกแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามบอกแล้วเนาะความสวยความหล่อมันเป็นเรื่องของรสนิยมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปเถียงกันโอ้ยคนนี้ฉันชอบคนนั้นฉันชอบมากกว่าอะไรแบบเนี้ยมันก็คงไม่จบไม่สิ้นนะคะไม่อย่างนั้นก็คงต่างคนต่างคงไม่มีคู่เนาะถ้ามาชอบเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ <laughs> สำหรับผลงานของคุณฉุยตันนะคะก็มีมาแล้วตั้งหลายเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอาที่จำกันง่ายๆนะคะเรื่องที่น้องเขาแสดงคู่กับนะคะดีแลนหวังนะคะที่เป็นแบบว่าน้องดีแลนหวังเป็นมังกรเรื่องนั้นก็ติดตา ตรึงใจคนไทยอยู่นะคะ แล้วก็มีเรื่องป่าท้อนะคะ เธอก็แสดงอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นอันว่านะคะ ตอนนี้เธอมาอยู่ในแถวหน้าของวงการบันเทิงจีนแล้วล่ะค่ะ ก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องการแสดงของเธอนะคะ เธอนั้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ ควบคุมบทบาทที่เธอได้รับได้ดีนะคะ ก็เพื่อนๆก็คงจะเห็นถึงวิวัฒนาการการพัฒนาของเธอนะคะ โดยเฉพาะนะคะหวานชอบตอนที่น้องเขาใส่ชุดสีขาวนะคะ มันเหมือนกับแบบเทพธิดาเลยอะเหมือนกับนางฟ้า เพราะว่าตัวน้องเขาบางมากๆ แต่เป็นบางในลักษณะที่มีรูปมีร่างนะคะ ไม่ใช่แบนแบบ <laughs> ไม่ใช่แบนสุดๆไปหมดนะคะ คือเป็นบางแบบมีทั้งอกทั้งสะโพกทั้งเอวที่คอดกิ่วนะคะ สวยดีค่ะ เอาเป็นว่าเวลาที่ทั้งคู่มายืนอยู่คู่กันนะคะ พระเอกกับนางเอกของเรื่องเนี่ย ความรู้สึกมันจะเหมือนว่าพระเอกนะคะ คุณอิงเจิ้งนี่จะเป็นเหมือนองครักษ์ของนางเอกนะ <laughs> เพราะว่าคุณอิงเจิ้งค่อนข้างจะมีกล้ามเยอะนะคะ แล้วก็ตัวจะตันๆใช่ไหมก็เหมือนคอยติดตามนางเอกอะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ในเรื่องนี้ก็คือพระเอกจะเป็นตัวเดินเรื่องนะคะ ก็เอาเป็นว่าพวกเราก็รอชมกันแล้วกันนะคะ ส่วนเคมีก็ต้องเหมือนกันนะต้องรอชมกันเพราะว่าเอาจริงๆนะ เท่าที่ดูจากตัวอย่างตอนนี้มันก็เหมือนกับว่ามันมีช่องว่างอยู่นะคะ เพราะว่าคุณอิงเจิ้งนั้น ในสายตาของหวานก็คือเขาก็นั่นแหละก็บอกแล้วหล่อเหมือนคนโบราณโบราณนะคะแบบตันๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแล้วจะไม่ค่อยแบบเข้ากับน้องจูเท่าไหร่นะคะ <laughs> โอ๊ยแต่แล้วจะมีใครโกรธแอดหวานไหมเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ เราพูดกันไปตามที่แบบความรู้สึกแล้วกันค่ะ ก็หลายๆท่านสามารถจะเข้าไปดูตัวอย่างนะคะ ของเรื่องนี้ได้เพราะเขาก็ตัดออกมาประมาณ3ตัวอย่างแล้วนะคะเอาละค่ะ พวกเรานั้นก็รอชมคุณภาพดีๆของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ Blocking the Sky นะคะ คาดว่าในปี 2024 พวกเราต้องได้ดูแน่ๆค่ะ เรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ